สวัสดีครับวันนี้มาดูเกม WWE 2K 24นะจะมาเล่นโหมด my faction เล่น l i v e event ก่ก็นี้เลย d e c ember Smash and Stash Event ประจำเดือนธันวาคมของรางวัลเพียบ10อย่างเด็ดๆก็กระชา โดยเฉพาะเทียร์นหนึ่งเนี่ยแต่ละซองมีให้ลุ้นเปอร์โซนาการ์ดทุกอันเลยแต่ว่าสำหรับแอดมินคอมพิวต์ไปแล้วแต่เหลือไอแพ็คอันแรกอะแพ็คแรกจากซ้ายมือนะแพ็คเอล่าอันนี้ยังไม่คอมพิวต์แล้วก็เทียร์สองเนี่ย ไอแพดที่มีเลมิสเทริโออันนี้ก็มีเพอร์โซนาการ์ดให้ลุ้นเล็กน้อยส่วนที่เหลือก็เฉยแต่เอป็กเทียเนี่ยเป็นซองล่าสุดเลย s u r v i v o r series w a l k g กเอดต้องเล่น10แมตช์เล่น10ตานะถึงจะได้ครบแล้วก็ต้อง เล่นชนะด้วยแต่ยังไม่หมดมีนี่ด้วยนี่สำหรับใครที่มีการ์ดบอลสันลีดซูปเปอร์สตาร์ซีรีส์หนึ่งใบนี้นะถ้าใครมีนะเอามาเล่นปลดล็อกการ์ดกาเล็กซี่โอปอร์ซาม,มิเซนได้เลยเดี๋ยวแอดมิน จะเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนี่นะใช้การ์ดบอนซันลิตใบนี้โอ้เป็นแมตช์สามเศร้าเลยอ,อ้าวเฉยเลยนี้สิครับโอ้โหเอาวัดเนอ อะไรอีกวะเนี่ยทีทีเดียวจบเลยวฟินิชเชอร์แมตเรอเอาอีกแล้วครับแม่มเอ้ยยังไม่ทำอะไรเลยงงฟินิชเชอร์แมตหรอ อ๋อแล้วนั่นไงตรงซ้ายมืออ่ะไอที่มันเปิดออนอะเพ r ฟอร์มฟินิชเชอร์ทูวินโอ้โหเวงก็ <c oughs> ว่าอยู่ทีบทีเดีจวจบเลยเอาแล้วไงอีเวนต์ปั่นประสาทแล้วทำไงวะเนี่ยดีดทีไอซามี่ก่อน ไอสามิเซนเนี่ยอันตรายสุดถามไปตายคือไอเฮลูวาคิกห้ามโดนแล้วก็ห้ามให้ไอบอดตัวนั้นโดนเวนจริงยีเวนบ้าเลยอุ้ยอุ้ยอ้ยเดนเดินเดขัดขวางมันไม่ได้เหรอโอ้ได้กว่าโอเคอยู่อีเวนอย่าอย่า ไม่ต้องเลยเอาอย่านะเว้ยอ,อีเวตนปยอจัดจะหน้ายัางไงวะเนี่ย A triple threat match, one fall to a finish between three very hungry competitors. Egos, feelings, and bodies are about to be hurting this one, Cole. That's just what happens when you add a third to the mix. Looking wobbly in the corner. Counters! Knife edge chop! I'd have to think that a no disqualification match favors the most heartless competitor in the ring. Well, that's mostly true, but even the most rule abiding superstars have risen to the occasion of a no disqualification match. When there are no rules, there's no wrong and right. Oh, God. Driving down with the axe handle. Zane looking helpless to every attack. Yeah, a tough night so far for Sammy. Springboard misses the target. Answer after answer for each other's offense here. He's looking for an implement of destruction under the ring. I guess he thinks the one thing missing in this match is a steel chair. Oh, God! Right through the cranium. Oh! Oh! And the damage is just going to keep on coming if you can't find the defense for this. Finds the room to land a back elbow. Got him set up in the corner of the ring. Hits it with the counter. Taking it... Weapon, and he breaks the hold. Knife at the top. And that one misses the mark. And oh, out for right oh. your chest. Bam. Reed rallying the crowd behind him. Sammy Zayn turning up the intimidation factor. <laughs> Gable. Golly, that sounded rough. Oh, Zane anticipated that. And that DDT was well delivered. He's looking a little weary now. Oh. Knock Knockout victory. This one is over. Exciting a triple threat match as we've had here in WWE in recent memory. Three superstars absolutely giving it their all with one breaking away from the pack in the most dominant way possible. What a match! What a win! Okay, sir. กว่าจะได้มาเนาะหัวร้อนจิเปงเลยโอ้ยจะยากอะไรขนาดนี้นะอีเวนต์ประยออเลยฮะขอพูดอย่างนี้เลยได้มาก็ไม่ได้ภาคราะวาหัวร้อนนั่นแหละไม่มีอารมณ์ภาคเลยะก็หลักๆนะก็จะเน้นโจมตีด้วย h e a v y a t t a c k อะ ก็คือเน้นตบอะอย่างที่เห็นนะกดตบล่วงตบล่วงแล้วก็ต้องเน้นรีเวิร์สแม่นๆแล้วก็ใช้จังหวะฉาบชวยเล่นงานแล้วก็ต้องระวังนะห้ามให้อีดแชทเคเบิลห้ามให้มันโดนซาม,มิเซนทีบโคตรอันตรายไอซามิเซน เดี๋ยวมาต่อกันที่อีเวนต์ดิเซมเบอร์สมาร์ทแอนด์สเตสอันนี้น่าจะเบาสมองกว่าเมื่อกี้นะเดี๋ยวเล่นใครดีนี่สียมพังแต่ว่าทำไมแต่งตัวแปลกเพราะว่าเขาคอร์สผีกบ คอสเพย์เป็นลอตด,ดีไพยเพอถ้าดูตอนเปิดตัวจะใส่กระโปรงใส่เสื้อลอตด,ดีไพเพือมาเลยแต่พอตอนปั้มก็จะเหลือประมาณนี้เกงในสีน้ำเงินแล้วก็รองเท้าเนี่ย RP พีเนี่ย ตัวนี้ก็เล่นเอาหามัง้งคล้ายๆสโตนโค ol, ไอเควินโอเว่นอยู่แพ็กเดียวกันนะใครอยากได้ก็เปิดเปิดหาเอาไว้ขำๆตัวนี้หมาพราชาเร็ว บูปเซต์นี่มีท่าไม่ตายของรอดดี้ไพเพอร์ด้วยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ท่าไม่ตายตัวเองอนะนาคอนด้าวไว้ปล่อยแล้วกันแดมไม่ถึงมาเดี๋ยวใช้ให้ดูท่ารอดดี้ไพเพอร์โอ้อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาใหม่ oh ไป oh, and that some time. โอุย้ยดื้อจังมาใส่ดูเร็วอย่าขาดคืนนี่ครับไม่ตายลอดนี่ไปเพิรมบซัลลิเปอร์โฮปที่พังก็ใส่ครับนี่เรียบร้อยให้สมกับ คอสปีหน no ่อยต้องปีเียบร้อยไปนี่รอดีไพ่เพื่เวร์ชันเถื่อนเถื่อนจัด อืใครอยากได้ก็ไปเปิดเอาแพ็คเอาเตอร์อีโก้ er มาแพ็คสุดท้าย B2 นะอืมครบหมดครบเรียบร้อยนะ10แมตต์แต่ว่า อีเวนต์เดือนนี้ยังไม่จบนี่อันนี้สัปดาห์หน้าครับอันนี้ให้ใช้การ์ดบอลสันลีดซูปเปอร์สตาร์ซีรีส์สองการ์ดลูบี้นะเอามาปลดล็อกการ์ดกาแล็กซีโอปอไอวานี่แบตเจ็ดอืมพอได้ แล้วก็อันนี้ใช้การ์ดโพสันลีดบีดแพ็กปลดล็อกการ์ดกาเล็กซี่โอปอร์บอลสโตแมนแบตเจ็ตก็อืมโอเคอยู่แล้วก็อันนี้ครับสุดท้ายใช้การ์ดซิงเลตส,สูพปีมสองนะปลดล็อกการ์ด เซตลอลิน15้าเออดอันนี้น่าจะเป็นตัวเวอร์ชั่นที่เป็นที่ปลดล็อกในโหมดโจเคสไอเวอร์ชั่นออโทริตรี้หละมั้งนะอันนี้มาเป็นแบบการ์ดใน m y f a c t i o แต่แบตเจ็ดแอดรู้สึก มันไม่ค่อยคู่ควรเท่าไหร่สีทองสามเองอที่เหลือมีแบบสีเงินไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่แต่ก็เอาอยู่ดีประมาณเกือบสิ้นเดือนมั้งอันนี้รอไปอส่วนคลิปนี้เข้าสู่ช่วงท้ายรุ่นกาชาอุ้ยเจ็ดแพ็ มาเริ่มที่แพ็คแรกบีทสองเบิดแบบทีเดียวเลยอันนี้กากครับมาต่อด้วยแพ็คแมสเมฮิมน,นี่ขอดอมปึ๊บหน,นูกาก ขาดไปแล้วสองอันนี้แพ็คซิงเลสสูพีมสองอือหูกากกากจุงอ่าแพ็คนี้ห้ามกากนะแพ็คเอล่า้ห,หทำไมมันเกลือขนาดนี้เกลือจัด อันนี้เลิกเกลือได้แล้วนะปึ๊บอืมก็เกลืออยู่ใจคอไม่ดีแล้วอ่าวูแ๊แฝคปึ๊บอันนี้พอได้ครับพอได้พอ,พอดพอการบอลสโตแมนนนี่แหละย,ย่อยเป็นพอยต์มาหมื่นห้าอันนี้แพ็ค สุดท้ายอะเซอร์ไวเวอร์ซีรีส์วอลเกมอยากกากเลยอันนี้ดีๆเถอะกากเหมือนเดิมไอ,อ่อะไรวะเนี่ยกากหมดเลยไม่ยอมมาเปิดต่อแพ็กนี้นะเอเดลต่อแพ็กดีลักเลยไปถ้าไม่เวิร์ก ไปเปิดเบสิกต่อฟื้ได้พี่ได้พี่พังมาก็ขาดทุนอยู่อีกรอบให้โอกาส โอดกาดงั้นแพ็กเบสิกพอโหกาดแต่มไม่พอละเดี๋ยวแป๊บหนึง่ง มาเปิดต่อขอให้ได้โอ้ยขาดชิปขากมากโอเคชิปนี้เวลาพอสมควรที่จริงว่าจะตอบ วิกีทาวเวอร์อันนี้วิกสี่สามนะอันนี้น่าจะต้องทำคลิปแยกแล้วอ่าประมาณนี้รางวัลก็คือหกสิบโทเคนเอาไว้คลิปหน้าเลยคลิปนี้จบเลยไว้เจอกัน คลิปต่อไปไปรับสวัสดีครับ